ครับสวัสดีนะครับแม่ๆนะครับ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลครับผม วันนี้นะครับศรีนวลก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่บ้านของเรานะครับ ก็มาถึงตั้งแต่ช่วงเช้าเนาะประมาณ ผมไม่ได้ดูเวลาประมาณสามโมงหรือเปล่านะครับ ศรีนวลเป็นอะไร ประมาณสามโมงนะครับสามโมงเช้ากว่าๆนะครับ ผมก็เดินมาถึงเดินมาถึงบ้านนะครับ เราไม่ได้ขึ้นรถมานะครับ ก็ เพราะว่า เมื่อวานเราพักอยู่ไม่ไกลประมาณสิบกว่าโลนะครับผมสิบกว่าโล แต่อยู่คนละจังหวัดนะครับ เราก็เลยเดินลัดนะครับ พาศรีนวลเดินลัดมาจนถึงบ้านนะครับ ช่วง ประมาณสามโมงกว่าๆเนี่ยนะครับ ก็พาแม่ๆเนาะเดินทางไล่ อ่า <laughs> ไล่มาเลยนะครับ ผมช่วงเช้านะครับ ก็ย้อนไปดู ย้อนไปดูคลิปได้นะครับผม วันนี้นะครับก็ได้ข่าวไม่ใช่ <laughs> ได้ข่าวว่าเพื่อนรักนะครับ ก็กลับมาเหมือนกันนะครับแม่ๆนะครับก็ เลยได้นัดกันเนาะ ช่วงนี้ช่วงบ่ายนะครับผมเลยเพราะว่าช่วงกลางวันเราก็ พักผ่อนแล้วก็ส่วนก่อนโต้งก็ไปเยี่ยมคุณแม่คุณแม่นะครับ ไม่สบายนะครับผม ส่วนผมได้ไปหา ไม้นะครับ โอ้ยบ้านเราแห้งแล้งมาก ไม้นี่คืออาหารหายากมากๆเลยนะครับแม่ๆไปเจอที่เขาตัด แต่ก็ยัง ยังไม่แห้งนะครับ พอพอกินได้อยู่นะครับ เป็น ไม้ก้านลุงนะครับผมคือเขาตัดเขาตัดออกตัดทิ้งเนาะ ก็เลยได้มาหนึ่งซาเล้งนะครับ เป็นอาหารมื้อค่ำ ตั้งแต่กลางวันนู่นเลยครับ กลางวันแล้วก็ถึงช่วงค่ำด้วยนะครับ นี่ที่เหลือนะครับผม ที่กองอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ สี่โมงกว่าๆแล้วนะครับ แดดนี่ทะลุเลยนะครับแม่แม่ <laughs> ศรีนวลไม่ได้ยืนร่มเลยนะครับ เพราะว่าแดด ร่มเลยตัวของเขาไปแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นร่องรอย ร่องรอยของอ่าอ่าระดับน้ำนะครับผมระดับน้ำ ปีที่ผ่านมานะครับผม ถึงขนาดนี้เลยครึ่งตัวของศรีนวลเลยนะครับ ถึงระดับ คิ้วระดับปากเลยนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็มีนัดนะครับ มีนัดกับ ควาโต้งนะครับ เพราะว่าจะได้ ให้สองสาวของเราได้เจอกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังรออยู่นะครับว่า จะมาช่วงไหนเนาะ ว่ารอให้อากาศเย็นนะครับ ไม่ใช่อะไร ช่วงกลางวันอากาศร้อนมากๆเลยนะครับแม่ๆมาถึงบ้านเรานี่คือ แดดร้อนอบอ้าวเลย ครับมาฮอดแล้วแต่สามโมง อ่ากินข้าวเหนียวเหล้า <laughs> อย่ามาอ้วนเทวะละวานนะครับ ก็มาอยู่บ้านไม่มีอาหารนี่โอ้ยน่าจะ <laughs> ลดหุ่นไปอีกเยอะนะครับผม อาหาร อาหารน้อยมากนะครับว่า พอมาถึงขีดนะครับมันดูก็เหมือนมันแล้งเหมือนแม่แม่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ดูสภาพแล้วมันแล้งแล้งมากๆแต่ว่าบ้านเราก็น้ำเยอะอยู่นะครับแม่แม่ น้ำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะปรับเปลี่ยนแผนคือจะต้องอาพาเขาไปผูกด้านนอกนะครับจะเข้ามานอนเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับผม เดี๋ยวจะหาที่ หาหญ้านะครับผูกให้กินหญ้ากินอะไรตอนกลางวันนะครับ ใต้ร่มไม้หรือว่าผูกใส่น้ำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้มาถึงก็ยังไม่ได้เลาะ ยังไม่ได้เลาะหาที่เลี้ยงนะครับที่เลี้ยง เล่นดินร้อนนะครับตอนนี้ก็ยืนตากแดด <laughs> สี่โมง เสียงอะไร เสียงอะไร ได้ยินเสียงอะไร ได้ยินเสียงไหม หรือว่าเพื่อนมาแล้วสงสัยแล้ว ใช่หรือเปล่า ถูกกินกันแล้วนะครับผม นู่นนะครับเจ๊อ้วนเรามาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผมโอ้ยจะลัดคลองเด้อลัดคลอง <laughs> จะวิ่งลัดคลองเลยหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันนะครับผม ก็ สองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆที่ไม่ได้เจอนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราขยับนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าสีนวลไม่ออกถ้าอยู่กับผม เจมาแล้วเจมาแล้ว เจมาแล้ว อุ้ยอุ้ย วิ่งหน้าตั้งก็ยังรักเธอเอ้าเต็มที่เลย โอ้ย คิดถึงกันเหลือเกิน คิดถึงกันมากเลยดูนะครับ โอ้ยไม่ได้เจอกันนานนะครับแม่ สีของเราผูกนะครับไม่ได้ไม่ได้แก้เนาะเพราะว่า ก็มีครั้งหนึ่งนะครับที่วิ่งนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ผูกครับตอนนี้เราผูกไว้นะครับก็ได้แค่ ส่งเสียงร้อง ทักนะครับผม เอา เอารักกันรักกันน้อยอ้าว คิดถึงไหมคิดถึงกันไหม ครับความรักของสาวๆนะครับ คือเราก็ ให้ภาพบรรยายนะครับแม่ โอ้ เจหมื่นใหญ่ปึกเลย ดูเปรียบเทียบกันนะครับว่า บั้นท้ายของสาวๆจะห่างกันเท่าไหร่ ขาของเราเล็กนะครับขาเจหมื่นนี่ใหญ่ทึบเลย เจอ้วนอุ้ยอ้าวโจทย์มาอีกแล้ว <laughs> ตาตา อย่าจูงมาหนีเด้ออะไรได้ เจหมื่นหนาตึบเลยนะครับกินข้าวเหนียวสองเดือนโอ้นะครับผม สีนี้เล็กไปเลย พี่นนท์ถามว่าเป็นยังไงหายหรือยังนะครับผม ทักทายกันนะครับแม่แม่ ก็ไม่รู้เขาคุยเรื่องอะไรเนาะก็น่าจะ ถามข่าวๆนะครับไม่เจอกันนานนะครับผม เป็นยังไงเจ๊หมื่น คิดถึงไหมนะครับผม ดูดูดูแม่แม่ ที่เขาทักทายกันนะครับ เป็นไงดูกอดขา <laughs> เจ๊กอดขาแล้ว ส่วนสีก็ ยกมือ อ่า เขาหลบเรานะครับแม่แม่เขาเหมือนกับ <laughs> จะจะพูดคุยกันแล้วเราก็พยายามที่จะถ่ายเนาะเขาก็หลบเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับ วันนี้เดินมาไกลนะครับ แต่ก็คุ้มนะครับที่ได้มาเจออ่าได้มาอยู่กับเพื่อนรักนะครับ ผมวันนี้ก็ เดินทางดันด้นมากลับบ้านนะครับ ตั้งหลายกิโล ก็ เผอิญมีเหตุนะครับอ่าคุณแม่ควันโต้งไม่สบายก็เลยได้เจ๊หมื่นก็เลยกลับมานะครับ ก็ พอดีเลยนะครับ กลับมาบ้านพร้อมกันนะครับ ผมได้มาเจอ กันนะครับ แต่เจ๊หมื่นก็คงจะได้ออกเดินทางอีกนะครับ ดูดู ให้เขาทักทายกันให้พอนะครับแม่ ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับความรักของช้างครับผม รักและคิดถึงมากๆเลยนะครับดูดูดูกอดรัดขากันไว้นะครับแม่ๆความรักของสองสาวของเรานะครับก็ เหนือคำบรรยายนะครับก็ไม่รู้ว่า จะใช้คำว่าอะไรดีเนาะ ความรักเขานะครับก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะครับผม ไม่ได้ปรุงแต่งนะครับคือ ดู <laughs> จะกินขี้กินเยี่ยวกันด้วยซ้ำนะครับผมเวลาที่เจอกัน หลังจากที่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อย ตั้งสองเดือนนะครับวันนี้ก็ได้เจอกันแล้วนะครับแม่ๆนะครับ นี่ดูความรักของสองสาว แค่ข้ามคืนก็คิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับไม่ถึงว่าจะนานเป็นเดือนสองเดือนนะครับ แค่ข้ามคืน เวลาที่เราเขาไม่เจอกันนะครับก็จะแสดงอย่างนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ ความรักและความคิดถึงนะครับสองสาว ถ้าปล่อยให้เขาอยู่แต่เขานะครับเราแอบอยู่ไกลๆนะครับอาจจะมีภาพที่โอ้ย ถึงกว่านี้นานนะครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้เขาเขาก็อาจจะ เขาหลบเรานะ <laughs> หน้าเบียงเรา โอ้ยเจหมื่นนี่เยี่ยวอะไรตลอดเลย <laughs> อ้วนเนี่ยง ก็คงจะถามกันนะครับว่าเป็นยังไงไปเที่ยวนะครับได้กินข้าวเหนียวอร่อยไหมนะครับผมมาดูดู ก็ให้ภาพบรรยายนะครับ อืม อืม เอาให้หายคิดถึงเลยนะครับผม อืม ดีใจดีใจนะครับผม ครับชอบอะไรนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่น้อยพังศรีนวลด้วยนะครับ ความรักของสองสาวนะครับผม โอ้โอ้ <laughs> ถ้าไม่มีโซ่นี่วิ่งเลยนะครับแม่ <laughs> ถ้าไม่มีโซ่นี่พากันวิ่งแน่ๆเลยนะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ถ้าโซ่ยาวๆเนี่ยโอ้ยนะครับ น่าดูเลย ตะลุบ นานๆได้เจอกันทีนะครับ ก็นี่นะครับ ดูที่มือ เอาวัวมา โจทย์มาแล้ว เป็นยังไง เอา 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 หางชี้ฟ้าแล้ว มีวัวมานะครับผม เสียงวัวมาก็เลย แสดงถึงความห่วงใยกันนะครับ ดมเยี่ยวเจ๊หมื่นนะครับแล้วก็เอามาอม เอาเอา เอา น้ำมันไหลแล้วนะครับแม่ ก็ หลายเดือนแล้วนะครับที่ไม่ออกนะครับพอมาเจอเพื่อนนะครับน้ำมัน ที่ขมับของศรีนวลนะครับก็จะไหลนะครับถ้าได้เจอเพื่อนรักนะครับผม ก็ นานๆจะได้เจอครั้งนะครับก็จะไหลนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับแม่ ครับแม่ๆนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับไลฟ์นี้นะครับ ก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ